เอาละครับกราบสวัสดีนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่หลงเข้ามาดูกันในตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls ของเรานั่นเองนะครับ เกมมหาเทพกาชาของเรา นะวันนี้ สามสิบ กันยายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้ว เพิ่งเพิ่งว่างมาอัด อ่าวันนี้มันมีอัปเดตใหม่เออ อัปเดตสามตัวละครใหม่นะสงสงครามเลือดพันปีนะ มีอิจิโกะนะอิชิดะแล้วก็แชท แชทเนาะเออถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อแชท มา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 เรามาดูกันดีกว่ากาชาเราเป็นยังไงบ้างเฮ้ยมีกาชาให้กดฟรีด้วย ยังเจียมยังเจียม กดผิดนะเมื่อกี้กดผิด อ่ามี ฟรี thousand year Blood War summon อ๋อ อันนี้กดฟรีใช่ไหมหนึ่งครั้ง อันนี้เราสนใจตัวนี้มากกว่านี่ เอ้ยเดี๋ยวขอดูไอ้ไอ้นั่นก่อนนะ ability มันมันเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้ดูเลย เหมือนตัวแรกเลยนะ ไอ้ไอ้ที่มันออกมาก่อนๆนะ เอ้ยแต่ว่าดูดีอะเป็นตัวละครตีใกล้ สาย skill ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์เออเยอะ อันนี้ น่าจะบล็อกการหลบหลีกของศัตรูด่านที่มันศัตรูมันหลบหลีกเยอะนี่ dodger น่าจะใช่ เพิ่มระยะหลบหนีฉุกเฉินนะทำให้เวลากดหลบหนีมัน ไปไกลขึ้น ฟื้นฟูปกติ ถ้าไม่ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ลด cooldown อันนี้ ability ใหม่อะ อืม ไม่เข้าใจ ability มันวะ แต่ว่าเพิ่มฮิตโจมตีสองฮิตเลยนะหลบหนีฉุกเฉินบวกสอง เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจว่ะ อิจิโกะตัวนี้น่าสนใจมาก เสียง สักครู่ <coughs> เสียงฝน เสียงฝน ต่อไปอิชิดะอิชิดะ เป็น ตัวละคร สาย skill เหมือนกัน โจมตีไกล ability หลบหนีฉุกเฉินบวกหนึ่งฟื้นฟู เพิ่มขอบเขต skill และ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายปกติ สี่สิบ skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังกายเต็มมา เมื่อเลือดเต็มมา เพิ่มมี drop น้ำหอมด้วย drop น้ำหอมขวดขวดใหญ่ ขวดเล็กก็ drop โอ้ drop สองน้ำหอม drop หยดน้ำด้วย โอ้โห ไอตัวนี้เอามาฟาร์มนะเอาไม่มาฟาร์มนะ เพิ่มฮิตตีแรงหนึ่งถ้าไม่ตายหนึ่งทีมหรือปาร์ตี้ เออ ability ภาษาอังกฤษนี่ผมไม่เข้าใจว่ะ มันมันอธิบายไม่ถูก <laughs> อ่ะต่อไป อ่ะ <coughs> ซาโดแชท ของเรา พี่แชทแล้ว เอ้ย เราลืมดูคุณสมบัติสังหารสองตัวแรก อิจิโกะอลันคากับไร้สังกัด เอ้ย สอง สองเลย อิชิดะล่ะ จะมาทูตหัวหน้าหน่วย โอ้ย มันพอๆกันนะ หัวหน้าหน่วยกับยมทูตนะ อันนี้หัวหน้าหน่วยกับสแตนลิเชอร์ สแตนลิเตอร์ เอ้ย เป็น สายโจมตี สายโจมตีปกติ ตีใกล้ เย่ อ่า ไม่ติดอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ super armor หรือมีฉุกเฉินหนึ่ง เพิ่มตีแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เฉพาะการต่อสู้บล็อกการ เอาเอามาเอามาลง พี วี พี ได้ด้วยนะ ไม่ให้ศัตรูมัน มีเกิด โจมตีปกติหนึ่งฮิตขอบเขต การโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีทะลุ barrier ด้วย เพิ่มประสิทธิภาพเสริมพลังเหรอ อ๋อ มีท่าเสริมพลัง <coughs> ก็ให้คอ โอเค มา ตัวละครมีประมาณนี้ ในตู้มีตัวอะไรบ้างขอดูหน่อย ใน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  ในตู้นี้ตัวสงครามเลือดพันปี โอ้ my god ผมยังไม่มีสามตัวนี้อ่ะสามตัวใหม่กับไอเซน แค่นั้นเลย ตายแล้วถ้าได้ตัวซ้ำมาจะทำไงวะ <coughs> อากาชาหมุนครั้งเดียวขอขอกดฟรีก่อนนะ ตัวกดฟรีอ่ะ โอเค กดฟรี เอาไปเลย หนึ่งตัวไม่ต้องหวังอะไรมาก โอเค เพื่อออกไหมเพื่อออก <laughs> เพื่อออก <laughs> เอ้ย อันนี้เรากดฟรีก่อน เออ หนึ่งพันปี ฟรี ขอให้ได้ ขอให้โดน อือหือ ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย
お前たちの抱く希望も未来もすべて私のこの手で砕いてやろう。
อือหือ ยูฮาบัต ตัวใหม่ใช่ไหม ไอ้รอบก่อนที่ได้ยูฮาบัต เอ้ยนี่ตัวใหม่นี่เออ โอ้ my god มันเอาไปลง พี วี พี ได้นี่ยูฮาบัตตัวนี้ ได้วะได้วะหรือว่ามันได้อยู่แล้ววะ ไม่รู้อ่ะมันมันน่าจะได้อยู่แล้วมั้ง ไอ้ไอ้กดฟรีนี่ โอเคโอเคช่างมันนะเรามาอยู่ที่ไฮไลท์ของเราดีกว่านะ ตู้นี้ ต้องการอิจิโกะ กับอิชิดะ ส่วนซาโดะ เฉยๆอ่ะ อิจิโกะมาเลยกดฟรีครั้งแรกขอเลยสองตัวสามตัว ไม่ปฏิเสธอะไรทั้งนั้นแหละแกไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งนั้นแหละไอ้น้องเอ้ย ให้ฟรีไปแล้วตัวหนึ่งจะเอาอีกอย่างนั้นเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไอ้ห่า คืออุตส่าห์หวัง มาเลย มาเลย อือหือไม่ออกกดข้าม อ่า เฮ้ยแรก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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรกแรก ไอ้ rate มันกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเขาดูหน่อยเพราะว่า rate เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ หกเปอร์เซ็นต์ rate ปกติแล้ว มาไปอีก step สามแล้ว ฮึช หกเปอร์เซ็นต์ออกมา ปฏิเสธไม่อือเงียบกิ๊บข้ามอีกรอบหนึ่งข้าม โอ้ย step สี่แล้วนะเฮ้ยยังไม่ออกเลยหรือ จัดไป อืดอืดสองตัว ปฏิเสธหน่อยเงียบกิ๊บ ไอเชี่ยนี่ step ห้าการันตี step ไหนวะ การันตี step หกวะ เอาอิจิโกะมา step ห้าไปแล้ว สองตัวเหมือนเดิมปฏิเสธน้อยไอ้เหี้ย ไอ้ดวงกูนี่มัน จะเกลือก็เกลือจริงๆเว้ย step หกการันตีแล้วอ้าวไปไปไปขออิจิโกะนะอิจิโกะนะ ตัวซ้ำไม่อยากได้อ่ะ อิจิโกะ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 
眠りななむ。
ไอ้ มีตัวอื่นอีกไหม โอ้ปู่มีแล้วอ่ะปู่มีแล้ว อีกตัวอีกตัวอีกตัวขออีกตัว ตัวใหม่เถอะ โอ้โห เกลือถุงนี้มันอร่อยจริงๆ หน่วยงานทีมฟอกไตเตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเจาะเจาะเส้นก่อนนะ เสร็จนี่เดี๋ยวผมไปฟอกไตนะครับ โอ้โห อืม มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ <laughs> โอ้ย step เจ็ดแล้วเพชรไม่เหลือแล้ว ทำไงดี ไปฟาร์มยูฮาบัตก่อนไหม <laughs> ไหนยูฮาบัตอยู่ไหนยูฮาบัตสีม่วงใช่ไหม มันจะถึงไหมล่ะเนี่ยเพชรนะ เอ่อ ถึงไหมล่ะเพชรเนี่ย ไม่รู้ลองก่อน เรียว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  ทำให้ดูเลยว่าเราเรียวขนาดไหน ตังไม่พอเราทำอย่างนี้ ไม่มีเติมนะครับ อันไหนพลาดก็คือพลาด อันไหนพอกดได้ก็กด <laughs> เอ้ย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  อย่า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  เดี๋ยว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  เกือบเกือบแล้ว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  ปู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 อยู่ไหนวะปู ใส่ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลงใช้ไปปลดล็อกมันเมื่อกี้นี้ ในละปู โอ้เอาปูอยู่ข้างบน อ่าเนว สีแดงสีแดงเอ้ยนี่ไง โอเคโอเค อ่ายูฮาบัตยูฮาบัต อัพยูฮาบัตต่อ Let's slow let's slow อ่าขาดสีแดง อืมฝึกฝน ขาดเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อืม เอามาก่อนพันห้า เย่ไม่ขาดแล้ว เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ไปเลยพี่ไม่กลัวเปลือง หาใหม่ได้ เอ้ยถึงว่ะ มากูได้กดสเต็ปเจ็ดแล้ว <laughs> มาเกลือก็เกลือแล้วว่ารอบนี้ โอกาสแปด แปดเปอร์เซ็นต์ จัดมาไอ้หนู ขอให้พี่ชิมเกลือถ้วยนี้หน่อยเถอะ มา ไอ้เชี่ยนี่ กูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย อือหือออกหน่อยเถอะ ขอร้อง เออกูข้ามแล้วกูถอดใจแล้ว อือหือ เกลือถุงนี้มัน รสเลิศที่สุด เท่าที่เคยได้ลิ้มลองมา โอเคครับ นะ ตามที่เห็นนะ ไอ้ห่าหลอกให้กูดีใจตอนยูฮาบัต เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย